ก่อนจะไปเบิ่งคลิปเนาะฝากทุกคนกดไลค์และกดแชร์และอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้หวานในเด้อโอเคเราไปเบิ่งคลิปกันเลยวู้ฮู้
โอเคก็ต้องขอกล่าวสบายดีท่านผู้ชมทุกท่านนะขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง 4ganze เนาะตอนนี้เราอยู่ในเกม Minecraft เอาชีวิตรอด24ชั่วโมงเองเนาะยาฮูแบบว่าน้องๆเบื่อ mod คิเมสุโนะยาบะยังไงแบบ mod ดาบพิฆาตอสูรอะไรเงี้ยคือแบบพี่กลัวน้องๆจะเบื่อนะคะ ก็เลยแบบเปลี่ยนมาเป็นเอาชีวิตรอดปกติกันดีกว่านะก็คือหวานเอา mod อะไรมาก็ไม่รู้นะคะ วันนี้คือแบบมันมีหลาย mod มากทุกคนแบบ20กว่า mod อะแต่เราแบบมันมีแต่ mod แบบดีๆ แล้วก็ mod ที่ไม่ดีบ้างนะคะ เราต้องมาสุ่ม mod นะคะเนี่ยว่าแบบเราจะได้ mod ที่ดีหรือเปล่าว่ามันจะแบบว่าอาจจะมีเอเลี่ยนหรือว่ามีแบบประตูข้ามมิติอะไรอย่างนี้นะคะ ก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลางั้นเราก็ไปดูคลิปกันเลยดีกว่านะคะก็ทุกคนนะคะ ก็หวานจะพูดเช่นเดิมนะคะอุ้ยมีหมู่บ้านด้วย ก็คือหวานยังแบบว่ายังไม่สบายอยู่นะคะ ก็ถ้าคลิปแปลกๆก็ขอโทษด้วยนะคะ ถ้าแบบอาจจะน่าเบื่อหรือว่าดูซึมๆไปก็ขอโทษด้วยนะคะ ก็แบบทุกคนเราแบบช่องของหวานอะใกล้จะถึง 90,000 sub แล้วนะคะ ก็แบบช่วยกันกดไลค์กด Subscribe หวานด้วยนะคะมันจะได้เป็นกำลังใจให้หวานนะแบบว่าหวานจะแบบว่าหา mod อื่นๆ หา mod ใหม่ๆ หรือว่าคอนเทนต์ใหม่ๆมาทำให้ทุกคนดูนะคะอย่าเพิ่งเบื่อกันนะ แล้วหวานใกล้จะถึงแบบว่าแสน sub แบบ 80,000 90,000 แล้วก็แสนโอ้โหทุกคนหวานดีใจมากเลย มาเอาเป็นว่าเรามาหาของจากบ้านที่มันมีของดีกว่านะ แล้วมันอยู่ไหนเนี่ย หรือว่าเราเดินข้ามมาหรือยังวะ เดี๋ยวมันมีไหมอ่ะ ไม่มีหรอ ไอ้บ้านที่มันมีแบบว่ามีเตาเผาแล้วก็มีลาวา มีอะไรนั่นน่ะ เฮ้ย จะมาเอาของ เฮ้ย มีไหมเนี่ย มีไหม ของนะมีไหม ไม่มีเลย ไหนดูซิเราอยู่ข้างบนเราจะได้รู้นะว่ามันมีหรือเปล่าเนี่ยดูทรงจะไม่มีนะครับผม ไม่มีอะทำไมไม่มีเรา เสียเวลาเลย เอ้า เอ้ยเอ้า อิหยังวะ เอ้าทำไมอยู่ดีก็ระเบิดตายแล้วก็ตัดไปเลยอะไรวะเนี่ย เดี๋ยวเรากลับไปดูที่เดิมดีกว่านะ ว่ามันเป็น <laughs> TNT หรืออะไรวะ งงไปหมดเลย หรือว่าเราจะโดนแกล้ง โดนแกล้งเหรอ แต่การบอกว่าการไปข้างนอกไม่ใช่เหรอ เห็นเขาบอกว่าเขาจะไปแบบว่ากินข้าวข้างนอกกับแบบครอบครัวทุกคน หรือว่าเขาจะโกหกเรา แต่เอ้า แครอทฉัน คือหวานว่าไม่น่าใช่การหรอกทุกคน เพราะว่าแบบการเพิ่งส่งรูปแบบ ไปกินข้าวข้างนอกมานะ หรือว่าเขา โอ๊ยไม่ใช่การหรอก เฮ้ยอะไรเนี่ยอ้าว เดี๋ยวนะ เกิดอะไรขึ้นวะ เหมือนอยู่ดีๆก็วูบ เหมือนแบบเมื่อกี้เห็นอะไรแบบเป็นรูปอะไรไม่รู้ แล้วก็เฮ้ยอะไรวะ ตูมอ้าว งงฮะ งงสิฮะ เดี๋ยวเราไปดูเพื่อความมั่นใจนะคะว่ามันระเบิดจริงหรือเปล่า หรือว่าเราตาฝาดหรือว่าเราเน็ตค้างกันแน่ โอ้โห ทุกคนฮะ สภาพนี้ไม่น่าตาฝาดแล้วนะครับผม จะไปตะคะจะไปต่อหรือสิพ่อสำนี หนีเสียอะไร หนีสิฮะรออะไรเดี๋ยวขอเอาเสบียงก่อน แล้วสัญญาว่าจะหนีไปอย่างเงียบๆโอเคทุกคนได้5 อันหนีสิหนีหนีอ้า โอ้ยอะไรอุ้ยได้ยินเสียงระเบิด creeper เหรอ ไม่รู้อ่ะเราหนีก่อนแล้วกันทุกคนมันจะได้เผื่อแบบว่าสัตว์ประหลาดอะไรเงี้ยมันจะได้ไม่ต้องตามเรามามันจะได้ไม่รู้ ช่างมันเถอะอะ มันคืออะไรอ่ะเหมือนเตาปิ้งเตาเผา เฮ้ยมันขยับได้ เดี๋ยว เหมือนมันเดินได้เลยเมื่อกี้ตกใจหมดทุกคนเจ้าแก่ที่น่าสงสารติดเกาะไปช่วยมันกัน แล้วอะไรอ่ะระเบิดไม่หยุดเลยอ่ะไม่ใช่ creeper แน่ๆเดี๋ยวเอ้ยนี่ไงเดี๋ยวเราตีมันได้ป่ะเอ้ยมันขยับได้ เอ้ย แกะจากติดเกาะตอนนี้ ตกน้ำแทนแล้วฮะหรือว่ามันจะเป็นแบบว่าระเบิดแบบวิ่งได้ลอยได้หรออะไรอ่ะ เดี๋ยวนะเอ้ย อะไรอีกแล้ว เอ้ย เอ้ย เนี่ยมันขยับได้จริงๆ อุ้ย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 อันตรายอุ้ยเอา แครอทฉัน กลับมาที่เดิมอีกแล้วโอเคทุกคนเมื่อกี้เราไปตัวนี้เราไปข้างหน้าใช่ไหมอันนั้นไปข้างหลังโอเคเราจะไปข้างๆเฮ้ยตายเถอะเกิดอะไรขึ้นเนี่ย มันเกิดอะไรขึ้นกับ Minecraft ในสมัยนี้อย่าเฮ็ดข่อยเด้อนะฮ่าฮ่าข่อยได้ยินเสียงเจ้าเด้อ อย่านะข่อยได้ยินเสียงเจ้าเด้อเจ้าซุมตามมาได้ข่อยสิ ช่วยซับหน้าเจ้าเด้อ อย่าซุมมาใกล้ข่อยเอ้ย หวานได้ยินนะหรือว่าหวานร้อนวะเอ้ยนี่ เอ้าเอ้ยทุกคนยาพิษยาอี โอ้ยยาอูทุกคนโอ้โหโอ้ทุกสรรพคุณยานะฮะ เราต้องเหลือครึ่งใจแน่เลยหรือเราจะตายวะ อุ้ยโอเคเหลือครึ่งใจตาม step นะคะทุกคนอู้ทุกคนมันจะอ้วกจริงวะโอ้โหทุกคนมันจะอ้วก เดี๋ยวขอก้มหน้าก่อนนะคะ โอ้ทุกคน <laughs> เออจะอ้วกจริงๆอ่ะ โอ้ยังไม่ชินกับเอฟเฟกต์นี้สักทีเลยอะ โอ้อะไรอีกแล้วเนี่ยโอ้นี่มันเหมือนมาลมยาไงไม่รู้โอ้โหมีครบสีสีเขียวสีขาวสีโอ้โห โอเคทุกคนหวานน่าจะต้องไปอ้วกแล้วแหละ จะอ้วกเลยโอ้แล้วมาจุดข้างๆด้วยอะไรเนี่ยหรือว่ามันจะเป็นแบบ TNT ที่แบบว่า TNT ที่มีชีวิตวะทุกคน ใช่ไหม หรือว่าหวานจะลงมอดมามั่วๆแล้วมันแบบไปโดน TNT แบบมีชีวิตวะเมื่อกี้หวานเห็นมันเดินได้มันขยับเองได้อะ มันคงไม่ใช่ทฤษฎีแบบว่าหินแบบขยับเองได้อะไรอย่างนี้หรอกมั้งนี่กลายเป็น TNT ขยับเองได้โซงงมากเลยค่ะ โอเค หน้าไปแล้วหลังไปแล้วข้างไปแล้วโอเคไปอีกข้างแล้วกันถ้าอีกข้างไปแล้วยังตายจะออกแล้วนะอะไรมัน เฮ้ยมาสิ ตีอากาศก็ได้วะมาสิมาสิ แกเหรอมาสิมาสิ โอเคไปข้างนี้นะฮะถ้าเราไปข้างนี้ยังตายอยู่คือจะออกแล้วไม่เล่นแล้วนะเกมน่ะ เดี๋ยวแกจะเป็นแก เฮ้ยเผ่าพันธุ์แกกลายร่างใช่ไหม เนี่ยระเบิดเหมือนกันเลยเนี่ยมันเรียกญาติมันมาชัวร์ โคนมันขยับได้อะจะโอ้โหทุกคนโอ้โหแม่งแย่กว่าเมื่อกี้ โอ้โหแย่กว่าไอ้จะอ้วกเมื่อกี้โอ้โห ฆ่าฉันเถิดนะ ฆ่าฉันเถิด ฆ่ากูเถอะ เลือดครึ่งใจเนี่ยเอาไว้ทำมะเขืออะไรล่ะโอ้ฆ่ากูเถอะเอาจริงๆฆ่าเถอะมาซอมบี้มึงฆ่ากูเลย กินกูเลย เอออย่างนั้นแหละ โหแล้วแม่งเป็นระเบิดที่น่าโง่มากเลยเป็นระเบิดที่แบบแม่งจุดไม่หยุดอะไรเนี่ย เออจะเอา เกิดอะไรขึ้นวะเจ้าแก นายเห็นเหมือนที่ฉันเห็นไหม นายรู้สึกเหมือนฉันใช่ไหม แต่โอ๊ยทุกคนมันมีชีวิตแน่เลยทำไมมันขยับได้เออจะ <sighs> เป็นแล้วอะเราไม่ได้โดนแกล้งทุกคนคือมันไม่มีชื่อใครขึ้นแถบเข้าใจปะแต่แบบ มันเป็นเพราะมอดหรือเปล่า เพราะหวานแบบสุ่มมอดมามั่วๆแล้วมันอาจจะไปโดนมอดแบบโง่ๆพวกนี้ก็ได้แต่ถ้ามีคนแกล้งจริงๆนะทุกคนหวานจะขอให้คนนั้นน่ะโดนหวานตันหน้าเลยกัน ถ้าใครทุกคนคิดว่าใครแกล้งอะทุกคนคอมเมนต์มาบอกหวานด้วยนะหวานจะได้แบบว่าไปจัดการเขาทีหลังเฮ้ยมันเป็นอะไรอะ ระเบิดอะไรอะเสียงโคตรน่ากลัวเลย อะไรอะ ใครตีอะไรเอ้ยอะไรเนี่ย เฮ้ยอะไรเนี่ยหวัดดีเจ้าลูกเอ้า อ้าว อะไรอะเป็นปุ่มกดเหรอ เหมือนปุ่มกดอะไรไม่รู้เลย เอาจะอ่ะ โอ้ โอ้โห อุ้ยกระตุก ทุกคนกระตุกเอ้าโดนแช่แข็งเอาอะไรเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย อะไรเนี่ย อ๋อมันเป็น TNT ที่แบบดูดพื้นข้างล่างขึ้นมาข้างบนใช่ไหม ใช่หวานดูทรงอ่ะโอ้ยจะตายแล้วโอเค อ๋อมันเป็นระเบิดน้ำแข็งนี่นะเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอ้ยเจ๋งว่ะเจ๋งระเบิดนี้ผ่าน โอ้อันนี้ยังไม่หยุดอีกเลยเอ้าทำไมเราลอยได้ อุ้ย อู้ จะตายอู้ทุกคนมันค้าง ระเบิดอะไรเนี่ยมันค้างเอ้า จบแล้วครับท่านผู้ชมเตรียม RIP ให้คอมกระผมนะครับ เฮ้ย โอ้โหทุกคน วันรู้สึกว่าเราค้างนานมากแล้วทำไมอยู่ดีๆเราวาร์ปมาอยู่ตรงนี้วะเนี่ย เดี๋ยวนะ มันหมู่บ้านเดียวกันเปล่าวะ ไม่นี่มันในหมู่บ้านในป่านี่ไอ้น้ำแข็งไปไหนหมดวะเฮ้ยทุกคนหรือว่านี่จะเป็นโชคดีของเราแบบว่า อะไรวะ แบบมันแหลกเกินไปแล้วมันก็ทำให้เราหลุดโลกหรือเปล่า <laughs> แล้วมาอยู่ตรงเนี้ยไม่รู้เหมือนกันน่ะแต่อาจจะใช่มั้งเก็บมันฝรั่งก่อนแล้วกันเผื่อหิวนะคะเดี๋ยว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 นี่ขนาดนี้มันยังจะตามเรามาอีกเหรอเนี่ยเดี๋ยวมันจะหน้าด้านเกินไปแล้วทุกคนหัวโดนดูดทุกคนเอ้าอะไรเนี่ย เอาหัวโดนดูดเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อะไรอ่ะเมื่อกี้ หวานจะหลุดอีกป่ะเนี่ยเอ้าแล้วทำไมเอ้าอะไรเนี่ย เอ้าแล้วทำไม Enderman มาอยู่ตรงเนี้ย โอ้หลายตัวด้วยนะเราอย่าไปใกล้มันเลยดีกว่าทุกคนเดี๋ยวมันจะแบบว่าเราอย่าไปมองหน้าเลยดีกว่าเอออย่าไปใกล้เลยดีกว่านะอันตรายมีอะไรบ้าง เอ้ยเอ้าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เสียงอะไร เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เมื่อกี้เสียงอะไรอ่ะ อะไรอ่ะเมื่อกี้ เหมือนได้ยินเสียงตืดตืดตืดเหมือนเสียงไอ้รถแบบขนขยะทุกคนโหอะไรวะเนี่ย เนี่ยมันยังตามจองล้างจองผ่านเราอยู่อ้าวอ้าว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวไม่เหลือสิครับรออะไรล่ะ เกฉันเพิ่งได้เพชรมา ฉันเพิ่งได้เพชรกับที่ขุดมาเอาไงดีวะเนี่ยทำไมถึงเป็นแบบว่า ทำไมถึงได้เป็นระเบิดที่ น่ารำคาญขนาดนี้กันทุกคนหวานขอบอกเลยหวานจะไม่ทนแล้วหวานจะออกเซิร์ฟแล้วฮะไม่ไหวแล้วนะ มันอยู่ไหนหวานพร้อมต่อยมัน24 ชั่วโมง น่ะดูสิเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเสียงอะไร คนเสียงอะไรโคตรน่ากลัวเมื่อกี้อะ เสียงแบบ อะไรไม่รู้อะ <laughs> แต่หวานทำเสียงมันดูตลกนะแต่ว่าความจริงมันน่ากลัวมากเฮ้ย โหอะไรวะเนี่ยแล้วทำไมพวกบล็อกมาอยู่บนต้นไม้หมดเลยอะเกินไปเกินไปเอ้ยเอ้ย เฮ้ยตกใจหมด เดี๋ยวนี่อะไรเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเอาลาวาเฉยเอาตกลาวาเฉยเลย เดี๋ยวนะ เกิดอะไรขึ้นเมื่อกี้เหมือนมีแสงอะไรเหมือนเลเซอร์เลยอะแบบเหมือนเล เหมือนเลเซอร์ของพวกแบบเอเลี่ยนอะไรเงี้ย มาดิใส่มาให้หมดดิอุ้ยโอ้ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอา เกิดอะไรขึ้นวะเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเดี๋ยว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 เกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแล้ว creeper เดี๋ยวเดี๋ยว creeper มีเพชรเอ้ยมีทองมีเพชรมีทองด้วยเพชรทองอะไรวะ เดี๋ยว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  โอ้แล้วมันมาอยู่ในดง creeper วะเนี่ยดง skeleton ด้วยโอ้อะไรวะเนี่ย โอ้นี่มันอะไรเนี่ย What the fuck แล้วมาอยู่ตรงนี้ได้เอ้ยอะไรน่ะเฮ้ยนั่นมัน creeper สายฟ้าฟาดใช่ไหมเยสเสียงว่ะ เดี๋ยวอุ้ยเสียงอะไร แล้วเราจะขึ้นไปจังใด คงต้องมีทางเดียวแล้วล่ะทุกคนนั่นก็คือการที่เราจะต้องขึ้นน้ำตรงนั้นไปยังไงล่ะ ต้องค่อยๆไต่ไปนะอาจจะ ฮะ ฮะ จริงจังปะ เกิดอะไรขึ้นโอ้แล้วกว่าจะขึ้นได้อะแกมันนานปะวะ ทุลักทุเลต่อไปโอ้อะไรอีกแล้ว เฮ้ยออกเซิร์ฟเลยดีไหมนะถ้าไม่ติดว่าแบบกลัวคลิปมันสั้นแล้วน้องๆแบบจะแบบ น้องๆแบบไม่ได้ดูนะจะออกตั้งนานแล้ว อุ้ยอะไรอ่ะเอ้ยเดี๋ยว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 เมื่อกี้อะไร เดี๋ยวเนี่ยนี่คืออะไรเอาดูดอีกแล้วเอาอะไรวะเนี่ย เดี๋ยว ขอเวลาหนีก่อนเอาดูดอีกแล้วเอา เกิดอะไรขึ้นวะ แล้วเราหนีไม่ทันนะ มาเลยเดี๋ยวขอให้ทุกคนดูชัดๆเลย ว้าน่ะเอา เดี๋ยวนี่มัน black hole ไม่ใช่หรอ เดี๋ยว เชียอะไรเนี่ย ทุกคนตรงนี้เรารอดเรารอดเราไม่โดนดูดโอเคโอเคเราจะอยู่ตรงนี้ไว้อ้าว มันดูดนี่หว่ามันดูดน้ำไปด้วยไม่ถ้าดูดน้ำไปก็ตายดิ ไม่ไม่ไม่เราต้องรีบขึ้นทุกคนเราต้องรีบขึ้นแล้วไม่อย่าเพิ่งดูดอย่าเพิ่งดูดอย่าเพิ่งดูดสิไม่ ทุกคนเราต้องสู้กับแรงของมัน หูทุกคนดูดิมัน black hole โอ้ my god มากเลยเอาไงดีวะเนี่ย จะออกไปยังไงอะ อุ้ย เอ้าการมาได้ไง เอาโดนดูด
ไม่ได้โดนดูดครับคือเขาบินได้ที่รักก็บินได้จะบอกให้
อ้าว อ้าวเอาเดี๋ยวนะเอาหัวใจเขาหายไปไหนอะ
เขา game mode creative ไปแกแล้วอีกอย่างนะเขาแกล้งแกเองแหละแน
เอา เขาไม่เอา
่
อู้การแล้วบอกว่าไปกินข้าวข้างนอกกับครอบครัวไม่ใช่หรอ
ที่รักโดนแกล้ง ที่รักโดนแกล้งเขาหลอกที่รักเองโอเคทุกคนใครที่ชอบคลิปนี้ก็ขอคนละ
<sighs> แย่ว่ะ
5,000 ไลค์นะทุกคนอยากให้แก้หรือช่วยใครก็
เออ
คอมเมนต์กันได้เลยนะครับผมนะหวานบ๊ายบายจีจีนะครับ <laughs> บ๊ายบาย
สำหรับคลิปนี้ต้องขอจบเพียงเท่านี้นะคะ <laughs> บ๊ายบาย